ซื้ออิดร้านไหนครับอันนี้อันนี้ค่อยเศร้ากว่าไม่หนูคือแล้วแบบคนนี้ก็แบบยกยอกอิดอ่ะแล้วก็มาโพสต์ดับอิดครับผมไอเราก็นึกว่าเอาเอาอิดบล็อกลงแล้วไม่หรอเล่นมุกใครไม่ไม่ไม่เล่นมุกเล่นเป็นชื่อช่องใหม่ไหมน้ำฝนน้ำหินต้องน้ำฝนน้ำหินครับแล้วว่าอิดอิดจะไปซื้อร้านไหน เลยนะแต,ยแตกอยู่ประมาณหากนก้อนมันเ่ามันตกลงไปทับกันมันเป็นแทงกัน,เ,นเดี๋ยวด๋ยวันนี้มากับใครเนี่ยคนเดียวอีกแล้วคนเด,ยนเด,ยนเดียวตลอดเลยเ,เดี๋ยวพี่อยากรู้ว่าเมื่อไหร่ เมื่อไรถือบ้องมาปุ๊บน้องน้ำฝนมีแทนแล้วเนี่ยเมื่อไรเนี่เขาไม่เล่นด้วยเลยก็ยังเหมือนเดิมก็มีมีค่าแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนี่ยว่าเราก็ไม่ได้ชอบคนนี้อะไรหรอแค่แบบพยายามตเอ้าทางของเองกันก็สรุปง่ายๆเลยโน้โซนโซนแต่กคุยอย่เป็นเขไม่ค่อยตอบก็หลบตอนนี้ตอนนี้คุยอยู่ประมาณกี่ร้อยคนสองสองสามคนมีอยู่ แซวเล็ดแซวเล็ดอ๋ก็ีกมีกิจานะคะมีกผลาน่อนะานะค็อนาคตหนูจะมีแฟนหนูก็จะบอกว่าหนูสดนะคะมันต้อง คือตอนนี้นะทุกคนรอซองสีชมพูอยู่เมื่อไรรอซองสีชมพูจากน้องน้ำฝนจะหล่นใส่มือสักทีนะโอเคยืนยันชัดเจนนะจ๊ะขอบคุณมากไปดูผลงานก่อนไปดูผลงานกันไปดูผลงานกันอมาแล้วครับเจ้าทศกัณฐ์นี่เองลบจะทศกัณฐ์หน่อย เอามาถ่ายรูปก,ก่อนนะครับ